สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะวันนี้นำนำโชคจะไปเที่ยว <c oughs> <c oughs> बाजी ले ओ हो को माये तो खुड हाके तो धार का तो को माये तो का हो फिर तुम रे तेरे माहे दे एरे के दाऊ ना के तो बस ला मैं मोय बायला सो की देर और नहीं तो ने ओ माये तो और सब टाइम हो जा नहीं तो

เชฟที่คัดนะคะไม่ได้ทรมานน้องนะคะแค่อะไรนะก็เรียกอั้นพอกงานะคะการสะบัดนะคะเพราะว่าอตอนนี้น้องใกล้ใกล้จะตกมันแล้วด้วยนะคะ <ใน S 1> ก็เซฟขวานนะคะจะเอาไปไปสุรินนะคะ ก็จะอะไรนะมัดงาไว้การสะบัดนะคะไม่ให้น้องไม่ให้น้องสะบัดได้นะคะ เเมื่อคนรอจะออกงานนะคะก็วุ่นวายหน่อยนะวันนี้ไปนะคะไปหาอ่าพระพระแม่พระนะคะพ่อของน้ำโชคนะคะที่บ้านนะคะก็เอาน้ำโชคไปหาพ่อัแม่ที่บ้านนะคะ วันนี้จะไปทั้งหมดสามเชือกนะคะก็คุณยายวงด้วยนะคะแล้วก็ลุงน้องคำไปด้วยนะคะแล้วก็จะไปรับ คุณยายดอกแก้วออกมาด้วยนะคะมาที่บ้านนะคะของพ่อกับแม่นําโชคนะคะอันนี้ก็นะคะทีมงานควานก็กำลังเตรียมนจะนำจะพานําโชคขึ้นรถนะคะเพื่อไปหาพ่อกับแม่นะคะที่สุรินทร์นะคะไปบ้านนะคะ เสียงหน้จะแหบแห,หน่อยนะคะแม่ค่ะตอนนี้ก็เป็นวัดน้อ นาๆาๆเป็นงานแรกของนำโชคที่นำโชคจะได้ไปนะคะก็ยังไม่รู้จักนิสัยกันดีพอนะคะก็ตัวนี้ก็เซฟความเซฟความเซฟ้องช้างด้วยนะคะ

ไม้พ่อพาดไว้เฉยๆนะคะพ่อไม่ได้ทำอะไรนะคะเพื่อไม่ให้โชคสะบัดนะคะสะบัดสะบัดควานข้างล่างนะคะเพราะว่า,าเขา,าเให้เขารู้ว่ามีมีไม้พาดอยู่นะคะ แตรวยมขึ้นรถมาจะไม่ถอดปอขาออกนะคะการน้อนวิ่งนะคะ จะลดความเร็วน้องได้ระดับหนึ่งนะคะปอกขาไปแล้วขึ้นรถนะคะ <c oughs> ไปรอดูน้องที่รถเลยนะคะ <c oughs> มาเร็วคุณพ่อ เดี๋ยวน้องขึ้นรถนะคะโอ้ขึ้นง่ายมากอะเอานะ

หนึ่งเชือกนะคะก็จะไปบ้านนะคะที่บ้านนะคะของพ่อกับแม่นํำโชคนะคะก็เดี๋ยวจะบอกให้คุณพ่อถ่ายคลิปให้ดูนะคะเพราะว่าวันนี้คุณแม่ไม่ได้ไปนะคะคุณแม่ต้องอยู่กับเด็กตื้อนะคะเ <c oughs> พราะว่าไม่มีคนอยู่กับเด็กตื้อนะคะเพราะว่าเต้ยไปด้วยนะคะไปช่วยพ่อนะคะเพราะว่าวันนี้น้องช้างไปทั้งหมดสี่เชือกนะคะที่บ้านพ่อของน้องนํำโชคนะคะก็จะมีคุณยายดอกแก้วคุณยายว่อง นำโชคแล้วก็ลุงทองคําไปด้วยนะคะทั้งหมดสีเชือกนะคะก็อฝากเป็นกาลังใจให้น้องช้างทุกทเชือกด้วยนะคะให้พ่อขาให้แม่่ะพอเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กด,กดกระดิ่งให้ช,ช่องน้องมเมษาภูเบตด้วยนะคะขอให้พ่อพ่อแม่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญน,นะคะฝากติดตามช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะเดี๋ยวก็ไปติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะพ่อขาแม่ขาสวัสดีคะ่ะ Look. <laughs>